เสร็จแล้ว
มา โอ้ดี
หลอนแน่
โอเค มานั่งใกล้ๆกันไอ้บอส
เอ้ยปีศาจที่มา
อยู่กับน้องบอสหัวเกรียน
เกมวันเนี้ย <laughs> ตรงนี้มัน
น้องบอสหัวเกรียน โอเค
ไม่ตลกมันตลกเกินเนาะ
โอ้ย โอ้ยเย็ดเค
มันก็เหมือนวันนี้แหละ
วันนี้เราก็จะมาเล่นเอานี่
เอ้ยไม่ต้องเหมือนปีศาจ
เย็ดเคกูได้
เอ้า
ขี่
เฮ้ยได้ไงวะ
เฮีย อะไรเอาใหม่
เฮ้ยนี่ไงวะ เริ่มใหม่
ได้ไงเฮียอ้าว
ไอ้เหี้ย
หลุดไอสัตว์
ลุกจัด
แบบสกรูสกรูสกรู
มา
หลุด โอเค มาสักที นิวเกม
บ้านอาเบะล้าง
อาเบะ
ที่จริงแม่เป็นปีศาจ ปีศาจเหี้ย
มาสิภาษาเฮียอะไร
ภาษาเยอรมัน
เยอรมันพ่อไง
เหี้ยเอ้ยไอ้นี่ใครวะ จากที่
ไอ้เฮีย
เข้าการ์ตูนแม่ง
ควายมึงมานั่งข้างกูนี่รู้สึกว่าเป็นไงบ้างครับ
<laughs> อาเบะพนักงานอาเบะ
เฮีย เร็ว อุ้ยเฮียกูจะพร้อมหลอนกับมึงแล้ว เดี๋ยวไอ้เฮียชาดับมันจะโผล่มา รู้สึกเซ็กซี่ โอ้ อาบอสมึงพูดแทนกูเลย
พูดแทนด้วยเหรอ พูดแทนเสียงหลอนกว่า
โอ้ย
ผมพูดไม่หลอนหรอก
กูจะทดลองบิดนะดูนะ นับตั้งแต่1 ถึง 4นะกูจะทดลองบิดว่ามันได้เท่าไหร่
ได้ จะเล่นได้ถึงกี่นาทีครับเอ้ยอาเบะข้างในนะ วางให้ดี <laughs> เฮ้ยเพื่อนระวังเฉดแดบข้างใน
เฮ้ยตรงนี้เปิดได้ปะวะ
เอาเปิดไม่ได้ เฉดแดบล็อกประตู
เฮ้ยมันเปิดตรงไหนวะ
อันนี้เอ้ยพี่อันนี้ได้ปะอันนั้นอะ
เปิดไปปุ๊บมันก็ต้องขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนปุ๊บเราก็ต้อง
ประตูนู้นเปล่า ไม่ใช่ประตูล่างลองดูประตูล่างเอาไป
บ้าจะบ้าเลย
ประตู เอาพี่เอากุญแจก่อนนะอ่ะ
เซฟเพื่อปลดชีวิตและทรัพย์สิน
ไม่ได้อ่ะ
ล็อก
เหี้ยหลอนกับอาเบะ
ล็อกห้องไอ้เหี้ย
อาเบะไม่ให้เอาไม่อาเบะไม่ให้เข้าไปมั้ง มันยา
จะแม่งไอ้เหี้ยชาดับ
ถ้าเปิดได้นี่บุญเลย เปิดไม่ได้หรอกเปิดหน้าได้ไหวเลย
รู้สึกว่าภาคนี้มันจะหลอนอะไรเหี้ย
แล้วทำไมผมต้องมาพูดด้วย
เหี้ยมันกระพริบกระพริบ
ไม่ต้องเก็บแล้ว แม่งเวลาเปิดประตูก็โอ้โหแม่งเอาสักกูหลอนเลยสัตว์แล้วก็อาเบะมา เบะมา พี่ประตูล่าง ประตูล่าง
มันจะได้เลยเหรอ
จึงแน่นอนนะ งั้นประตูนี้ เฮียแล้วเปิดประตูไหนพี่ลองไปข้างล่างนี่ เนี่ยลองไปข้างล่างอย่างเงี้ย แล้วจะให้ไปไหนวะไปมือ เบะผ่านหน้าโอ้
ยาลาเนยา
มันมียักษ์ เดินผ่านไปไม่มียักษ์ เคยรู้จักมา ไม่ได้ต้องลงไป
มันต้องเปิด
ไปเก็บอันนั้นก่อนเก็บข้างล่าง ไอ้ที่อาเบะผ่านอะ
พ่ออะเข้าไปเจอเบะเด้อ
ไม่ใช่เข้าไป เดินผ่านว้าย เพื่อนหยุดเลยอ่ะเอา อย่าเข้าไปเลยค่ะ ไม่ให้เข้าไปเลยนะ แม่งเฮีย
ภาคนี้แปลกๆเด้อ
เฮีย ไอ้เฮียมึงล็อกกันมากไงสัตว์ฟังเพลงล็อกไอ้เฮียแม่งล็อกหมดบ้านเลยสัตว์
ฟังเพลงล็อกกันมากเลยเฮีย
ล็อกมากเฮ้ยไม่ต้องไปเปิดไม่ได้หรอ
ไม่
เปิดไม่ได้ไอ้เฮีย ภาคเฮียเกินพี่เนี่ยลงไปข้างล่างอันเนี้ยเนี่ย
ฮิโรชิอ่ะ
ฮิโร ฮิโรหิ ตรงเนี้ยเคยไปยัง
ไปแล้ว
ไปตรงนู้นดิ น่ะประตูอันเดียว
แม่งแชร์แดบมากูออกเลยเฮีย
<laughs> ออกไหมน่ารักตาย
อะไรเฮียแล้วโอ้
เปิดไม่ได้ แล้วก่อนแม่งฟังเพลงล็อกนะ
ถ้าปรมาณูเย็ดโด 100%
เงี้ยเนี่ย ฟังเพลงล็อกกันทั้งบ้านเลยโอ้
นี่ไง
ย กุญแจเฮ้ยเพื่อน
โอ้ ตอนนี้นะครับเราก็จะไปเปิดประตูฉาดับกันนะครับ
หรือเปล่า <laughs> จะดับอีกอะ
ไอ้เหี้ยนี่ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ
พูดกันมาสักนิดหน่อย
ครับเราก็ได้เบสเรื่องฉี ใช่ปะวะ เพชรเฟ่กูได้มาหนึ่งดอกแล้วไอ้สัตว์เก็บไปนะครับก็
รีบไปหามันด้วยหน่อย
เฮ้ยแป๊บนึง
ก่อนที่จะเจอแฉดับนะ
เฮ้ยแชร์แดบโผล่มาแชร์แดบ
รู้เลยมึงจะแปลงร่างเป็นอาเบะไล่สัตว์
น้องบอสเขาก็ฟังอยู่นะครับ
ไอ้เหี้ยกูหลอนจริง ไอ้เหี้ยการเปิดประตูนั่นเหี้ยจริง
อย่าเลยนะจะให้ลงบันไดตรงไหน
ทางนั้นอาจจะมี
อะไร
เบะทำงาน
เดี๋ยวเฮียอะไรมึง
เปิดไม่ได้นะเอ้ย
ชีวิตอะ
เฮ้ยเหี้ยเขาได้ตายได้มันเตรียมวิ่งยัง อุ้ย อุ้ยเหี้ยเบะ
ครับก็วันนี้เราก็มาอยู่ข้างใน ซึ่งมีพลังงานของ
เหี้ย สัตว์ฟังเสียงแล้วน่าขนลุก
น้องบอสครับพร้อมยังครับ อ้าววิ่งวิ่งวิ่งเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะวิ่งเอ๊ะวิ่ง
มาแล้วหนีอย่างเดียวเราไม่ต้องกลัว
คีเมอาอา โอเค
เราไม่กลัวอยู่แล้ว เฮ้ยหนีให้ทัน
นะครับก็วันนี้อาเบะมันกากครับ
หนีให้ทัน อย่าตายนะ
โอ้โอ้อา
เดินอเบะตุ๋ยตายปีศาจดีกว่ามันกว่า
ทำไมอะ
ปีศาจมันกว่าอีก
ปีศาจเฮียหลอนปีศาจ
หลอนกว่าด้วย
เว้ย
นั่นแหละต้องถ่ายคลิปหลอนๆหน่อย มันจะดีที่สุด้
โอ ยเฮียตาย
ท็อปปี้ก็ได้
ทำพี่ไปละ
สเลนเดอร์แมนไปละ
ห้องอะ
โอ้โหถ่ายดิโอ้วิ่งกระชายต่ำ
โอเคเสียงเป็นไงวะจบ part แรกก่อนนี้เฮียไม่ไหว